วันนี้นะคะก็มี ห้า เทคนิคนะคะ การดูคำประสมมาฝากนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักคำประสมกันก่อนนะคะคำประสมก็หมายถึงนะคะ การนำคำที่มีความหมายนะคะ เกินสองคำนะคะ มารวมกันหรือว่ามาต่อกันนั่นเองนะคะ หรือว่าให้จำง่ายๆ มันจะมีเทคนิคกันว่า เทคนิคการจำว่า คำมูลตั้งแต่สองคำขึ้นไปมาประสมกันเรียกว่ามารวมกันเรียกว่าคำประสม อ่าเคยได้ยินใช่ไหมคะ เคยได้ยินใช่ไหมอ่าวันนี้มันมีอยู่ ห้า เทคนิคนะคะ ในการสังเกตคำประสมแบบว่าไม่สามารถแยกได้เลยว่าอันนี้มันคือคำประสมนะ อย่างแรกนะคะที่ต้องดูนะคะก็คือเรื่องของความหมายนะคะ แล้วก็คำนะคะที่เอามาผสมนะ มันจะมีความหมายทุกคำนะคะ พอเอามาผสมแล้วเนี่ยมันก็ยังเขาโครงความหมายเดิมของคำนั้นอยู่ เช่นคำว่าข้าวต้ม ไม้เท้า เท้าแขน เรือดำน้ำ เรือดำน้ำก็ยังเป็นคงที่มันเป็นเรือที่มันอยู่ในน้ำอยู่ดีถูกไหมคะ มันก็ยังเหมือนเดิมอย่างไม้เท้าเนี้ยไม้ก็คือพอความหมายก็คือสิ่งที่มันเป็นไม้แล้วใช้ใช้กับค้ำค้ำยืนใช่ไหมของผู้สูงอายุใช่ไหมคะ ก็ยังเขาความหมายเดิมอยู่นะ ก็ยังมีเขาความหมายเดิมอยู่นะคะ มาดูจุดสังเกตที่สองนะคะ ก็คือไม่สามารถแทรกคำอะไรลงไประหว่างคำนั้นได้นะคะ ถ้าถ้าใส่ลงไปได้เนี่ยคือไม่ใช่คำประสมแล้วนะทุกคน ไม่ใช่คำประสมนะคะ มาดูกันคำที่แทรกไม่ได้ มีคำว่าร้อนใจ อันนี้ยกตัวอย่างเนาะ ร้อนใจ รถเข็น ปากแข็ง ถ้าเกิดว่าเราแทรกลงไปนะ มันจะไม่ใช่คำประสมทันทีเลยนะคะ เช่น ร้อนที่ใจ มันก็ ฟังแปลกๆเนาะ <laughs> ที่จริงร้อนใจแต่มันเป็นแบบคำ มันเกิดความหมายใหม่นะ จำไว้ให้ดีนะคะ คำผสมคือมารวมกันแล้วเกิดความหมายใหม่ ซึ่งสองคำถ้าเกิดว่าแยกออกจากกัน แยกออกจากกันเลยอ่ะ มันก็จะมีความหมายของมัน แล้วมารวมกันมันก็จะเกิดความหมายใหม่ แต่ก็ยังมีเขาความหมายเดิมอยู่ด้วย สาม จุดสังเกตที่สามนะคะ ก็คือมันจะรวมเป็นคำเดียวนะคะ เวลาเราเอาไปใส่ในรูปประโยคนะคะ ไม่สามารถแยกได้นะ เช่นคำว่าหนังสือ มือตกเงี้ย แต่ถ้าเราเอาไปใส่ในประโยคใช่ไหมคะ นักเขียนคนนั้นมือตก อันเนี้ยได้ นักเขียนคนนั้นมือตกก็คือฝีมือมันตกลงนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าเราเราเราเปลี่ยนประโยคใหม่สลับที่ใหม่เงี้ยไม่ได้ ไม่ใช่คำไม่จะไม่ใช่คำผสมทันทีเลย เช่น มือนักเขียนคนนั้นตก เห็นปะคือมือกับตกอ่ะมันแยกกันแบบคนละโซนเลยอ่ะมันก็ไม่ได้ถูกปะคราวนี้มันก็จะไม่ใช่แล้วมันจะต้องอยู่ด้วยกันห้ามแยกออกจากกันนั่นเองนะคะจุดสังเกตที่สี่นะคะก็คือคำประสมนะคะจะลงหนักเสียงท้ายนะคะเสียงพยางค์ท้ายนะคะจะลงเสียงหนักนะคะเช่นคำว่าแม่มดน้ำตกรองเท้าเห็นไหมคะหมาบ้าสังเกตเสียงดีสังเกตเสียงดี น้ำตกเห็นปะน้ำตก รองเท้าเห็นปะมันจะหนักคำสุดท้ายนะคะฟังเสียงนะคะและถึงแม้นะคะว่ามันจะมีหลายคำ เสียงก็ยังลงหนักพยางค์ท้ายอยู่ดีนะคะเช่นคำว่าแม่ยายยาสีฟันกาแฟเย็นน้ำแข็งใสศิลปกรรมไทยองค์การบริหารส่วนตำบลองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น เห็นปะก็คือมันจะเป็นเสียงต่อเนื่องกันแล้วก็จะลงหนักเสียงพยางค์ท้ายสุด อันเนี้ย เรียกว่าคำผสมแล้วมันเป็นคำเดียวกันแล้วเกิดความหมายใหม่โอเค จุดสังเกตที่ห้านะคะจุดสังเกตที่ห้านะคะก็คือจะไม่มีความสัมพันธ์ทางวากยสัมพันธ์นะคะ วากยสัมพันธ์คืออะไรที่มันเป็นรูปประโยคอะที่มีอ่า ที่เป็นโครงสร้างประโยคอะมันจะมีประธานกริยามีกรรมใช่ไหม มันจะจะเป็นแบบว่ามีกรรมอ่าเป็นคำกริยาแต่ว่ามีกรรมมารองรับหรือว่าเป็นประธานแล้วมีกรรมมีกริยามามาอยู่ด้วยอะไรเงี้ยมารวมกันเนี้ยไม่ใช่คำประสมนะคะเดี๋ยวเรามาดูเปรียบเทียบตัวอย่างกันให้ชัดเจนนะคะก็เลยทำตารางมาให้เลยนะ ฝั่ง มันจะมีฝั่งที่ไม่เป็นคำประสมกับฝั่งที่เป็นคำประสมนะคะดูนะคำแรกนะคะคำว่ากินข้าวเนี่ยไม่ใช่คำประสมนะคะเพราะว่ากินเนี่ยเป็นคำกริยาแล้วก็มาเจอคำว่าข้าวนะคะดังนั้นคำนี้ไม่ใช่คำประสม รถเสียก็ไม่ใช่นะคะเปิดประตูเปิดประตูก็ไม่ใช่นะคะคำว่าเปิดประตูเห็นไหมคะเปิดเนี่ยมันก็เห็นไหมมีอาการมีกริยาก็คือคำว่าเปิด แล้วก็ประตูเนี่ยเป็นประธานเห็นไหมเป็นประธานของประโยคเห็นไหม ดังนั้นคำนี้ไม่ได้นะคะต่อมามาดูคำที่เป็นคำผสมกันบ้างคำผสมนะคะมีคำว่ากินเมืองเห็นปะ คือเกิดความหมายใหม่ไงเกิดความหมายใหม่เห็นปะคะ กินเมือง ใจเสีย เปิดสมอง สังเกตคำให้ดีนะคะสังเกตคำให้ดีนะเห็นปะมันมีความแตกต่างกันเยอะมากเป็นไงกันบ้างคะ ก็ได้ทำความรู้จักกับคำประสมไปเรียบร้อยแล้วนะคะคำประสมเนี่ยก็จะอยู่ในการสร้างคำนะคะซึ่งเรื่องคำซ้ำคำซ้อนนะคะก็ได้สอนไปในคลิปก่อนหน้านี้เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากดูนะคะเดี๋ยวครูจะเดี๋ยวครูจะเอาคลิปไว้ด้านล่างนะคะแล้วถ้าใครสงสัยหรือว่าอยากจะถามเรื่องไหนนะคะคอมเมนต์ได้ถ้าใครสงสัยนะคะก็สามารถนะคะคอมเมนต์คำถามทิ้งไว้ได้ทุกคลิปที่คุณครูทำเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาตอบให้นะคะสำหรับคำถามไหนที่น่าสนใจแล้วก็มีคนถามมาเยอะนะคะ ก็จะทำเป็นคลิปนะคะให้ฟังนะคะ และถ้าใครไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆนะคะ ก็สามารถกดติดตามได้ที่เพจครูยุ้ยสอนภาษาไทยนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube นะคะ Pennapa Channel นะคะ แล้วพบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ